ว้าว
ได้ปลาใหญ่
กบก็ได้
ว้าว กบคือโตใหญ่แท้นี่นะ
<laughs> ป๊าด กบ นี่ จะต้องระดับนี้ปลานะ
โอ้ย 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 ข้อยสิติดเหลืองพี่น้อง ว้าว เจ้าอย่าฮ้อง ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยัง
สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สบายดีตอนแลงพี่น้อง นี่บอยกะ หากะขึ้นมาแต่มัดข้าว อ้าว เพิ่นกำลังตึกแหใส่มองไว้ในหนอง เพิ่นอยากกินปลา พากันอยากกินปลา หากตึกมาแล้วได้กบใหญ่สามโต ตอนนี้กำลังนั่งจอบมองกับตึกแหอยู่พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิได้ปลาบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง ว้าว ได้ปลาแล้วพี่น้อง สองโต ปลาปากบ่ ได้ปลาเข็งแล้วก็ปลาปากน้อย กับกบสามโต
หายใจบ่ออกแล้วเด้อ
เอ้า
หายกว่าสิเป็นหยวกกล้วยมื้อนี้แหละนะพี่น้อง ว้า ได้กบ
โอ้
ปูแล้วขึ้นอัน คันฝั่งทางนี้เอิ้นปูเบิดพี่น้อง พัทยา
ปูเบิดนั่นแหละ
ปู
จักว่าถืกแล้ว
ขึ้นแต่อันตัดข้าวแล้วไปตึกแหเนี่ยน้อง
โอ้ ได้กบสามโต
กบสามโต อยู่ในนี่เนี่ยตัวนึง
นี่ ปูเด้อ หันมาใหม่ดู โอ้
เอ้า
โอ้
ปลายังนี่ นี่ คือบ่ใหญ่เนาะ นี่
มันถืกตัวน้อย โอ้ พี่น้อง มองกะใส่ แหกะใส่
มื้อนะคะ ดิเอาคือได้หลายแท้เนาะ
มันบ่มีแนวอันสายดึงซ้ำ
แม่นบ่
โยนไกลบ่ได้ มันเลิก ลิบหัว
มันจักหลาบแล้วบ่จัก
บ่ มันตึกออกกลางบ่ได้ พอมุดก็มุดแล้วเอา เปียกแล้ว เจ้าบ่มุดงมบ่ได้เด้
โอ้ สอนคือสิคักเนาะพี่น้อง
มันลิบหัว
แต่น้ำมันบ่
คันแม่นน้ำพอดีเพียงหน้าเอิกหรือว่านั่นก็สิสอนได้อยู่ดอก อยากกินกุ้งอย่างเดียว แม่น ลูกหลานขออยู่ขอกินแหน่เด้
จ้านายเธอนี่
ขอได้พอลองทำ
ขออยู่ขอกินนะให้แรงกินแรง
ขอแล้วจั่งได้ คันบ่ขอเงียบเลยเด้
ว้าว
เห็นบ่ฮู้
บ่อน
บ่อนโตบักใหญ่นะ
เป็นไง
ทำยังไง โอ้ เดี๋ยวจะสลามขึ้นมา
บ่กลัว โอ้ย
โอ้
เอามาก่อนนะ
กบก็โตใหญ่
ไม่เอามันก็นะ
พี่น้อง
กบ ป๊าดโธ่ โอ้ บ่ได้น้อยๆเด้พี่น้อง
โตใหญ่ คันหลุดลงหนองแล้วสิหายเลย
หลุดลงหนองแล้วแหละ
บ่ได้ปลา สิได้ปันกบนะบ่ คนละโต
ปิ้ง
ปู่สามคนมานี่ อิหยังเบาะอยู่ด้วย
คน <laughs> ปลาโตใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> ลอยอยู่
เบิ่งเนาะพี่น้อง
อาจ่อยว่าปลาถืกมองมันเต้นๆอยู่ เพิ่นลงไปเอาเด้อเพิ่นน่ะ อ้าว กบก็ได้
ว้าว กบคือโตใหญ่แท้นี่นะ
ป๊าด กบ นี่จะต้องระดับนี้ปลานะ
โอ้ย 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 ข้อยสิติดเหลืองพี่น้อง ว้าว เจ้าอย่าฮ้อง ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ บ่เป็นหยังดอก พี่น้อง ป๊าดโธ่
หยุด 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 โอ้ย สิติดเหลือง
ข่อยสต็อป
บ่ได้ทรมานเด้อเจ้าเด้อ ว้าว พี่น้อง
พี่น้องอยากเบิ่งซื่อๆ เอ้า ยกขึ้นมา ปลา <laughs> ปลา พี่น้อง บ่ได้น้อยๆ เด้อ
โตใหญ่ได้สามสี่ตัวได้เนี่ย
ผู้ ผู้
ปลาหยังนี่ ปลาหยังปูนี่
ไส
ปลาตะเพียน
แม่นบ่ตะเพียน
แม่นบ่
บ่นวลจันทร์บ่
แม่นขาวมันบ่
บ่นวลจันทร์กับขาวมันนะ
ปลาปาก กบนี่บ่ได้เป็นกบเลี้ยงนะพี่น้อง กบหนองแล้วมันเหลือง
บักใหญ่
สองสีบ่จัก
เอาใส่ลงไปให้มันอยู่นำหมู่มัน โอ้ย บักใหญ่ มันต้องระดับนี้แล้วปลา พี่น้อง
กระจ้วง กระจ้วง
กบได้สี่โตเลยพี่น้อง เอาตอกให้เนาะ โอ้
เอาผ้านะตอกออกมาตอก
พี่น้อง สลอยเพิ่นย่างผู้ ตื่นเต้นแฮงขนาดเบิ่ง
กบนี่ทำไมใหญ่ กบเลี้ยงมันกบเลี้ยง
กบเลี้ยงแล้วมันอยู่หนอง
แม่นฮ้องเก่งตัวนี้ ระวังจะติดเหลืองเด้อ
บ่ติดเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
อาบอยู่เนาะพี่น้อง
มันฮ้องเอง
เดี๋ยวก็สิว่าสลอยทรมานสัตว์ บ่ได้แม่นเด้อ หอม เคยเห็นอยู่กบใหญ่นี่ลูก เบิ่งดู
โอ้ ทางนั้นก็ได้กบ
โอ้
โอ้ มัดเข่าอยู่ก็ได้กบ เฮ้ย ไปเอาเว้ย แล่นอ้อมหนองเอา โอ้ มัดเข่าก็ได้กบพี่น้อง บัดนี้เอาไปเอามา แล่นเฮ้ยแล่น พี่น้องเบิ่งสาวหลอยกับลูกสาวเพิ่น โอ้ย แม่กับลูก อยู่ไส
นี่
โอ้
กบใหญ่
บ่ธรรมดา
กบในหนองนี่แหละ ขอมันจังเหลือ
มันก็อยู่ในหนองนี่แหละ มันแถวนี้แหละ
หาโตแล้ว
โอ้ พี่น้อง
โตใหญ่
มันจะโตบักใหญ่กบ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
หัวสิงไคสาวหลอย
บ่ได้หด
มันบ่ได้หด ก็แนวนี้แหละเนาะ หัวสิงไค เดี๋ยวบัดมันขึ้น มันสิขึ้นเลยอยู่ เจ้าบ่ได้ใจมันออก น้องเอ้ย กบก็ได้บัดนี้ ปลาก็ถืก น้อง หู
กบที่จะโตใหญ่
ปลาก็ถืกมองพี่น้อง อิหยังเดี๋ยวนี้
กบใหญ่
ปอโถ
เฮาตึกพวมแดดแล้วเนาะนี่ แล้วกบมัน
แม่น
ลงน่ะ ไปเบิ่งปลาใหญ่
ไปเบิ่งปลาใหญ่พี่น้อง ผู้ ลงไปเอาละ
ออกแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ย ปลาตัวใหญ่หนึ่ง
มันหะอันนะ มองมันที่เนาะ
มองบ่ติด
มองมันที่
ใช่ฮะ
น้ำมันเลิกเกินเลยเนาะ มองเย็นมอง
ว้าว
ปลาขาวมัน
ดี
แล้วขึ้นแต่มัดเข่าแล้วตึกปลาเนาะ ตึกพวมแดดแล้วกบมันหอดมันลงน้ำ
แม่น
ฝั่งนี้จะรอเก็บ
สาวรอเก็บกบ
<laughs> ง่ายเรียโล
แม่น สาวสิป่นเนาะกบ
กบมันยามนี่ก็มัน
มันนั่น มันนั่งทับกันแล้วมันฮ้อง
เฮ้ย อีหลีใดเนาะพี่น้อง
มันบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ น้องอีกมัน
ตื่นตกใจ
ได้กบอีกแล้วพี่น้อง
กบคือหลาย มันสิได้พากันป่น
พาโถ
แล้วมื้อแลง
จะได้กินแต่กบแหละ
กินแต่กบนี่แหละมื้อแลงนะ ผู้ ผู้ พี่น้อง
โตตุ๊ๆ มันได้
มีแต่โตใหญ่ๆ เออ ยามนานี่มัน
กินกับหมากบวบ
ได้แต่กบบัดนี้ โอ้ย สุดยอด
ผักกาดหิน ผักชีลาว
เกือบ 10 โตละ
ป่นกบเนาะ แจกให้อัน
เอาก้างออกเนี่ยเด้อ <laughs> เอาก้างออกเนี่ยป่นกบนะ ว้าว
ได้กบอีกแล้ว แม่นจักโตแล้วเนาะ
แม่นเป็น 10 บ่จัก หนองกบ
กูว่าหนองกบ บ่แม่นหนองปลา
เออ มาเลยแม่ เฮ้ย แล่น แล่น พี่น้อง เฮ้ย ปลาข่อวะน่ะ ปลาข่อ ปลาข่อ จับเอาเร็ว เร็ว เอาเร็ว เร็ว ออกได้ปลาข่อ พี่น้อง โห
แล่นอ้อมหนองอยู่
อ้อมไปอ้อมมาอยู่พี่น้อง ได้ปะ โอ้ ปลาส่ำแขน เอา ว้าว ไผว่าปลาข่อข่อยบ่ใหญ่ ปลาข่อข่อยใหญ่เด้
ปลาข่อหนองเนาะ
<laughs> ปลาข่อหนองข่อยนี่แหละ ได้กบอีกแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ แล้วนี่แหละ
คือบ่เห็นเต้นกระจกกระเจก
ใช่ เห็นอยู่
เพื่อสิเปิดหาเห็น
โอ้ มันมุด
มันหย่น
มันลี้
บ่แม่นเป็น 10 แล้วมาเบิ่งได้เนี่ย
เป็น 10 แล้วเบิ่งชง
มาเบิ่งได้เนี่ย
โอ้ พี่น้อง โอ้ เป็น 10 แล้วแบบ โอ้ย
ว้าว
นั่นแหละ บอกแล้วอย่ายับขึ้นมา
ยังกบได้อีกเลย
ได้อีกแล้ว หนองกบ โอ้ โอ้ย หนองกบพี่น้อง แม่น
มันเป็นบ่อกบไปแล้ว
โอ้โห 10 ปลายโตเลยพี่น้อง
หลายอีหลีเนาะ
เออ หนองกบ ผู้ใดอยากกินกบมาหนองพี้เด้อ
เอ๊ะ ไปหาคนเขาก่อนนะพี่น้อง
นี่
ใช่ค่ะ เราเก็บเขาก่อนนะ
ไว้ดีๆ เฮ้ย ได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง ปลากบก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กบก็ประมาณเป็น 10 โตพุ้นแหละพี่น้อง ปลาปากใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง มานี่นะพี่น้อง บ่ได้แบ่งดอก ให้อาวเมือปิ้ง เมือเฮ็ดให้ปู่สู่กินอยู่บ้านพุ้นแหละพี่น้อง ขนข้าวก็พอดีเต็มรถพอดีพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นนำอีพ่อ นี่เราสิไปตลาด ไปตลาดเลยได้เฮ้ย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้อยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวอ้อยสาวหลอยเด้อพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
มาแล้ว
แล้ว
ไป
ไป
สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้า
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดใบบักหุ่ง ใบมะกรูดให้แหน่เด้อพี่น้อง
<laughs> สับตะไคร้นำแหน่ <laughs> ไปแล้ว